สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู วิธี เร่งรากเร่งหนอ แบบใหม่นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับไปดูซิว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ไปเลยนะครับไปดู นี่นะครับ เรา ผมจะเก็บ ช่วง ปลายปลายนะครับ ปลายของอ้อยแล้วก็โคนของอ้อยที่เหลือนะครับจากการคั้นน้ำอ้อยนะครับที่เรา นี่นะครับสภาพร่องรอยที่เราคั้นน้ำอ้อยนะครับ เหลือเหลือจากนั้นนะครับเราก็มา โดยที่เราไม่ต้องไปแช่หนึ่งคืนนะครับนี่ผมบรรจุเข้าลังเลยวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาหกเจ็ดนะครับนี่ ยี่สิบเก้าสิงหา หกเจ็ดนะครับเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้า แล้วเราก็ทอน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 แล้วก็เอาเข้าลังเลยโดยที่เราไม่ต้องไป โอ้ก็ได้ผลนะครับนี่โอ้สวยงามเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ห้าวันครับ โอ้โห โอ้โห ดูสิครับเนี่ยดึงแทบไม่ออกเลย อือหือนะครับ เขาจะออกรากโอ้โหห้าวัน โอ้ห้าวันแล้วครับนี่ นี่นะครับหน่อก็ขึ้นนะครับนี่เนี่ยหน่อกำลังจะขึ้นเลย อันนี้ผมไม่ได้ผมผมไม่ได้ไปแช่น้ำนะครับคือเอามาใส่ลังเลยแล้วก็ใช้ผ้าเปียกๆเนี่ยครับเนี่ยผ้าชื้นๆเนี่ยนะครับห่อเลยนะครับ นี่รากนะครับนี่นี่รากแทงออกมาเลยเนี่ยนะครับนี่ เราไม่ต้องไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับทอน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 แล้วก็เอาเข้าเลยนะครับนี่ เศษ เศษจากปลายมั่งโคนมั่งนะครับนี่ นี่นะครับ ผ้าก็จะชื้นๆนะครับเปียกๆนี่นะเห็นไหม นะครับนี่ก็ไปปลายมันนะครับนี่ ท่อนปลายนะครับก็จะมีรากนิดหน่อย อันนี้จะไม่สมบูรณ์นะครับนี่แลดู นะครับแต่เขาออกรากอยู่นะครับ ส่วนนี่นะครับ เขาก็จะมีรากมาแต่หน่อก็จะไม่ขึ้นแล้วผมมองดูสภาพนี่ หน่อก็ไม่จะไม่ขึ้นแล้วครับเนี่ยหน่อจะขึ้นหรือเปล่าแต่รากออกนะครับ นี่นะครับ อืม ผมไม่ได้แช่น้ำนะครับคือเอาเข้ารังเลย นะครับเอาเข้ารังเลย นี่นะครับสภาพ ก็ดีนะครับประมาณห้าคืนก็โอเคแล้วเนี่ยรากเยอะเลย เดี๋ยวทดสอบดูผมทดสอบดูก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราก็คอยมานะครับคอยมาทำคัดเอาแต่ ที่มันมีตามีอะไรดีๆเข้านะครับนี่ อันนี้ก็ไม่มีตานะครับเนี่ยเนี่ยมีเออขึ้นขึ้นครับนี่ขึ้นเนี่ยตามันนะครับนี่ อืม นะ ถ้ามีตาก็โอเค ขึ้นนะครับ โอ้โหก็สมบูรณ์ดีนะ เนี่ยรากใหม่ขึ้นเลย นี่ตาโอเคอันนี้ได้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวปลูกเลยนะครับนี่ โอ้สวยงามสวยงาม ครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับลองดูนะครับวิธีนี้นะครับก่อนที่เราจะปลูกก่อนที่เราจะ นำอ้อยไปปลูกนะครับเนี่ยในขนาดนี้นี่ขยายพันธุ์ได้บานเลยนะครับนี่หนึ่งปีเนี่ย เนี่ยขนาดเนี้ยนี่นี่ดูดูหน่อนี้นะครับนี่นี่ หน่อนี้ก็ขึ้นแล้วนี่นี่ อืม ใช่ไหม นะครับ โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์โอเคเลยโอเค นะครับเดี๋ยวนำไปปลูก เนี่ยรากสวยเลย ใช้วิธีนี้ก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็บรรจุเข้าลังกล่องอย่างนี้เลยนะครับนี่กล่อง กล่องพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับสีดำเนี่ยแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาคลุมเลยแล้วก็ปิดอัดไว้เลยนะครับสามสี่วันเปิดสภาพเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ อ่าเพื่อนๆลองทดสอบดูนะ ทดสอบดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ผมทำคลิปเอาไว้ว่าปลูกใน อ่าวงล้อรถยนต์ ห้าวงไว้สี่วงใครดูซิว่ามันมันสภาพจะเป็นไงไปดูเลยนะครับข้างหน้า วันนี้รู้สึกตอนนี้นะครับฝนตกปล่อยๆปล่อยนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดู ในล้อรถยนต์ที่เราปลูกวันนั้นที่ผมทำคลิปไว้นะครับนี่ นะครับ โอ้ยกระโตขนาดนี้แล้วนะครับนี่หนึ่งสองสามสามต้นนะครับนี่ ขึ้นแล้ว ส่วนกอนี้เอ่อนี่กำลังจะขึ้นนะครับนี่ กำลังจะขึ้นอันนี้ขึ้นแล้วนะครับกำลังจะขึ้น อ่าส่วนอันนี้ขึ้นแล้วนะครับ นี่สองต้น สองต้นนะครับ อ่าตรงนี้สามต้น นี่ขึ้นแล้วนะครับ โอ้ก็โอเคเดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ เอาปุ๋ยคอกมาใส่เขาก็จะ คิดว่าก็น่าจะโอเคนะครับนี่ เดี๋ยวไอ้ที่เมื่อกี้นี่ครับต้นเรื่องเมื่อกี้เนี่ยผมจะปลูกตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวปลูกตรงนี้ จะปลูกตรงนี้อีกสองแถวนะครับเดี๋ยวตัดไอ้ต้นไอ้ต้นนี้ออกนะครับ ตัดต้นไอ้ ไม้ตรงนี้ออกก็จะปลูกสองแถวนะครับ จะเอาไอ้ตอไม้สองตอนี้ออก เนี่ยตอไม้เนี่ยจะเอาออกแล้วก็จะปลูกแถวนี้หนึ่งแถวแถวหนึ่งหนึ่งแถวนะครับ อ่ะ โอเคส่วนอันนี้ก็ขึ้นครับนี่ อันนี้ปลูกก่อนแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว ไอ้ที่เพาะเมื่อกี้เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะมาดูตรงนี้อีกนี่ขึ้นแล้วนะครับนี่ นี่คือหน่ออ้อยนะครับ นี่คือหน่ออ้อยนะครับขึ้นแล้ว เนี่ยปลูกง่ายครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วจริงๆนะครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ปลูกง่ายโตเร็วนี่นะครับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เนี่ย นี่คือกออ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ อันนี้หนึ่งกอนะครับเป็นเป็นอ้อยอันนี้ตอสองแล้วนะครับเนี่ย ปีที่แล้วก็ตัดหีบไปแล้วตัดตัดคั้นไปแล้วนะครับ อันนี้คือตอสอง นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับในหนึ่งกอเนี่ยมีกี่ต้นมีกี่ลำ อันนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่สิบห้าลำนะครับกอหนึ่ง เนี่ยกอหนึ่งสิบห้าลำ สิบห้าลำถ้าเอาสามสิบบาทไปคูณสิครับสามห้าสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบบาท อายุขวบของเขาเนี่ย อ่าหนึ่งปีนะครับสิบเดือนสิบเดือนก็หีบได้แล้วรสหวานแล้วนะครับ แต่ครั้งคลิปที่แล้วผมหีบอ้อยให้คุณพี่เขา อ้อยห้าเดือนนะครับอ้อยห้าเดือนรสชาติดีก็มีคนชมนะครับว่ารสกลมกล่อมรสหวานกลมกล่อมดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการหวานเยอะๆนะครับแต่อันนี้ถ้าให้หวานก็คือจะ สิบเดือนนะครับเอาไปดูอีกหนึ่งกอนะครับ นะครับนี่หนึ่งกอ ปลูกง่ายโตเร็วครับ นี่ก็อ้อยตอสองเหมือนกันนะครับ ปลูกคู่กับกอเมื่อกี้ครับสองกอ เพื่อนๆดูความ งามของเขานะครับ เพื่อนสนอกสนใจนะครับ ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับมีที่ว่างๆที่อยากจะนะครับปลูกไว้ริมรั้วเหมือนผมนี่นะครับนี่ไว้ริมรั้วอันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับกอนี้ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกไว้สองกอนะครับ ก็สภาพอย่างนี้เลย เพื่อนๆดูว่าอันนี้มีกี่ลำ สองสี่หก นะครับแปดสิบ สิบสองสิบสี่อันนี้สิบสี่ลำนะครับ นับแต่ลำสมบูรณ์ ผมตัดไปบ้างแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ไปตัดนะครับตัดไปบ้างเหมือนกันเนี่ยนี่อันนี้อันใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับนี่ คือตรงไหนที่เราตัดปั๊บเนี่ยตอนั้นน่ะนะครับที่ที่เราตัดอ่ะเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาเลยนี่นะครับ ผมตัดออกไปบ้างแล้วนะครับนี่ พอตัดไปขยายพันธุ์มั่งหรือมีคนมาขอซื้อมั่งนะครับเนี่ยก็ก็ก็ตัดไปสี่ห้าลำนี่เนี่ย นะครับนี่คือกอหนึ่งนะครับก็สร้างรายได้ดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หนึ่งกอที่เรามาปลูกไว้ตอนช่วงหน้าแล้งนะครับนี่ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ทำ เอ่อถากหญ้าออกเลยนะครับ ปล่อยให้หญ้ารกนี่หนึ่งกอนะครับนี่ หนึ่งกอ ตรงนี้อีกหนึ่งกอนะครับก็ปลูกไป เต็มไปหมดแล้วครับ อันนี้อีกหนึ่งกอที่ ที่ลมพายุมาวันนั้นนะครับเขาล้มก็เลยยกมาเลยทั้งทั้งกอเลยมาปลูกตรงนี้นะครับ ทั้งกอเลยก็เอาไม้พยุงเอาไว้นะครับแต่แต่แต่ไม่เป็นไรครับไม่ตายครับนี่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งกอนะครับ นะครับเพื่อนๆสนอกสนใจนะครับต้องการที่อยากจะได้พันธุ์อ้อยนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบเกษตรบ้านแท่นครับ อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า เจ็ด สี่ กลิ้งกลังโทรมาหาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ